สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาบริเวณด้านหลังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ ที่ถนนประชาสงเคราะห์ 27 ค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะมีร้านอาหารหลากหลายร้านเลยค่ะ ที่ท้าทายนักชิมอย่างเราเหลือเกิน แต่ว่าล่าสุดนี้เจอร้านนี้ขึ้นมานะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าส้มตำยกซดค่ะ แค่ชื่อก็บอกแล้วนะคะ ว่าทานส้มตำที่นี่แทบจะยกน้ำส้มตำมาซดทานกันเลยทีเดียวจะอร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ย่านหลังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นับได้ว่าคลาคล่ำไปด้วยนักศึกษาและก็ผู้คนในวัยทำงานทั้งหลาย ที่พักอาศัยทำงาน หรือบางคนก็ร่ำเรียนอยู่แถวนี้ค่ะ ดังนั้นร้านรวงต่างๆ จึงอัดแน่นให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะเมนูยอดฮิตของคนเมือง นั่นก็คือส้มตำวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ร้านส้มตำยกซดแหมแค่ชื่อก็ท้าทายแล้วนะคะ ว่าจะอร่อยเหาะขนาดไหน จนต้องยกจานขึ้นมาซดน้ำส้มตำมาให้เหลือเลยหรือเปล่าเนี่ยมาพิสูจน์กันค่ะ คุณเคธนากรลิตุเจ้าของร้านที่บุกเบิกธุรกิจอาหารมาได้เกือบ 10 ปี เรียกว่าทำงานประจำไปด้วย เปิดร้านขายอาหารควบคู่ไปด้วย จนตอนนี้ชักติดใจการเป็นเถ้าแก่แล้วนะคะ แม้ว่าที่ผ่านมาจะล้มลุกคลุกคลาน ประสบความสำเร็จบ้าง ล้มไม่เป็นท่าบ้าง แต่ด้วยความซื่อสัตย์กับลูกค้าประสบการณ์ก็บ่มเพาะให้เขามีความอดทน จนเปิดร้านนี้เป็นของตัวเอง โดยไม่ได้หุ้นกับใครค่ะทำแบบนี้มา 2 ปีแล้ว แล้วก็อย่างว่านะคะ มีทั้งขาขึ้นและขาลง เจอมาทุกรูปแบบ แต่ก็ไม่ท้อ แม้ช่วงไหนจะทำแล้วกำไรน้อยบ้าง เนื่องจากข้าวของแพง แต่ต้องคงคุณภาพอาหาร รสชาติและบริการ จนลูกค้ามาทานส้มตำที่นี่แล้วต้องซดน้ำเกลี้ยงนั่นเองค่ะ ราคาติดดินที่ว่าเนี่ยอย่างง่าย ๆ เลยเนี่ยส้มตำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือจานหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่คะ
ส้มตำของเรานี่ก็30 บาท
30 บาท
ใช่ครับบรรยากาศร้านแบบนี้ราคาเท่ารถเข็นครับ
จริงๆแล้วทำไมถึงพยายามเน้นที่จะให้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างติดดินนิดนึงคะ
คือผมมีแนวคิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่าถ้าลูกค้าอยู่ได้ผมอยู่ได้แล้วก็ด้วยความที่ว่าผมทำร้านผมจะมาคุยกับลูกค้าเกือบทุกโต๊ะแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดกันก็เหมือนแลกเปลี่ยนลูกค้าอยากได้อย่างนี้คุณเคทำได้ไหมแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วก็เอามาปรับใช้กับในร้านครับ
เขาบอกว่าถ้ามาทานที่นี่แล้วส้มตำยกซดมาแล้วอยากมีมาอีก มาแล้วต้องสั่งอีกอะไรแบบนี้ทางด้านนี้เลยนะคะหน้าตาเป็นแบบเนี้ยมองไม่ค่อยเห็นเส้นมะละกอนะเครื่องเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นเครื่องครับอย่างส้มตำยกซดเนี่ยรสชาติจะเป็นเหมือนตำไทยแต่ว่าเราก็จะประยุกต์ด้วยว่าร้านของเราเป็นร้านอีสานกับซีฟู้ดผมก็จะใช้ปลาหมึกสดแล้วก็กุ้งสดแล้วก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีกระเพาะปลาเอาไปทอดก่อนร้อนๆนะครับแล้วก็เอามาใส่กับเครื่องส้มตำที่เป็นเครื่องตำไทย
ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นส้มตำปูม้าปูม้าที่นี่ก็ตัวโตๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ถ่ายเพื่อแบบออกรายการถึงได้ตัวแบบนี้นะ
ไม่ใช่ครับมาทานแล้วถ้าไม่ใช่ราคานี้ผมอยู่ที่ร้านตลอด มาต่อว่าผมได้เลย
อีกเมนูหนึ่งที่นิยมเหลือเกินกุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ครับนี่คืออาหารจานด่วนด่วนยังไงคือว่าพอลูกค้ามาถ้ามานั่งเหมือนเป็นออเดอร์ป่ะครับคือสั่งปุ๊บตรงเนี้ยเราจะทำได้เร็วเหมือนว่าน้ำจิ้มน้ำราดแต่น้ำสามรสเราจะปั่นวันต่อวันเราปั่นไว้ตอนเย็นพอลูกค้ามาช่วงค่ำเราเอากุ้งเรียงแล้วก็เอาน้ำราดแค่นี้จบแล้วแล้วเราก็เอายกให้ลูกค้าได้เลย
แล้วทางด้านนี้ล่ะคะมาปลาตัวเบ้อเร่อเลยนี่ปลาอะไรคะ
ปลากระพงสมุนไพรก็คือเอาปลากระพงไปทอดแล้วก็มีเครื่องสมุนไพรอย่างที่เห็นไฟฝอยอย่างนี้นะครับก็จะเป็นขิงซอยแล้วก็เอาไปทอดแล้วก็จะมีมะนาวมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีตะไคร้มีขิงมีเครื่องสมุนไพรปลาเนี่ยเราใช้ปลาสดๆเลยคือปลาว่ายน้ำเลย คือถ้าเกิดทำร้านอาหารเนี่ยถ้าวัตถุดิบสด ราคาไม่แพงผมคิดว่าอยู่ได้
แล้วเมนูนี้ล่ะคะ
เมนูนี้ก็ เป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งแทบทุกโต๊ะนะครับผมว่าแทบทุกโต๊ะเลยก็คือเป็นต้มแซ่บเป็นอย่างจานนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนเนี่ยบางคนไปทานร้านอื่นเขาบอกว่าเป็นกระดูกอ่อนแต่จริงๆเป็นกระดูกแก่มาของผมในกระดูกอ่อนคือกระดูกใบพายตุ๋นก่อนพอลูกค้าสั่งแล้วก็เอามาตำเครื่อง
เดี๋ยวชิมกันค่ะ ขอบอกว่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้แหละค่ะน้ำส้มตำอ่ะ
ใช่ครับ
คือยกซดได้เลยน้ำนี่ทิ้งไม่ได้นะกินเนื้อหมดแล้วแต่ว่าห้ามทิ้งน้ำถ้าเด็ดจะเอากลับบ้านเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้สูตรเด็ดถามจริงๆใส่ชูรสไหมคะ
ชูรสนี่แทบไม่ใส่เลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าร้านนี้นะครับของผมเนี่ยมะนาวแท้ 100%
ค่ะ
มะนาวแท้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่มะนาวแพงผมช่วงเมษามะนาวแพงมากร้านอื่นอาจจะมีการเปลี่ยนไปใช้หัวมะนาวผมไม่มีแน่นอนลูกค้าที่นี่จะรู้ดีว่าร้านยกซดเนี่ยจะใช้มะนาวแท้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะมาทานส้มตำอร่อยๆแบบนี้กล้าท้ายกซดเลยค่ะมากันได้เลยส้มตำยกซดนะคะอยู่ที่
อยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์ 27 ครับหลังมหาวิทยาลัยหอการค้าครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคุณเคบอกว่าจะเปิดภาคกลางวันด้วยนะแต่ต้องมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุด
ใช่ครับ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันครับ
ค่ะมากระทานกันได้เลยนะคะสำหรับส้มตำยกซดค่ะกล้าท้าคุณชิมนะคะรับรองว่าราคาติดดินอย่างแน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาของเจาะทั่วไทยแล้วนะคะถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีค่ะ